ยัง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 โอ้ได้แล้วได้อ้าวเบ็ดหาย หอยมานี่ โอ้ สบายดีตอนเช้าๆทุกคน สบายดีตอนหกโมงหกโมงเช้า เมื่อวานใส่เบ็ดไว้ทุกคน บริยามนะฮะใส่ไว้เลยแบบเราบริยามเบิดคืนเลยมาสิไปยามตอนเช้านี่ปะ เบ็ดกบแถวตะพังห้วยนั่นแหละ บ่อนกบมักต้นๆนั่นแหละไป เจ้าว่าหลุดเจ้าว่าหลุดไปเลยก็บ่จัก <coughs> เมื่อคืนนี้เราบ่ได้มายามเพราะมันเป็นมือตั้งกองเลย อ้าว โอ้หลุดทุกคนตัวนี้ หลุดบ่รู้ถึกอันนี้ บ่ขี้เดือนตายมันเป็นยังวะขี้เดือนหามาใส่ก็ยังเป็นเป็นอยู่ ตาย อืมเป็นยังไงนี่ บ่มีตัวมากิน หลังแคมป่าริมน้ำ โอ้ยตัวนี้หลุดว่ะ หลุดทุกคนเลย หากบ่มีหอยกบ อืม ต้องใส่กบกิน หากก็ได้สองหลังทุกคน สิบ่ถึกให้กินอะไรบ่ จักโตจักใด ไปเดี๋ยวไปหลังต่อไป แล้วถอนอีกหลายหลังนี่นี่ โอ้ โอ้หอยกบตัวนี้ มันคือถอนวะ นี่หลุดไปเลยโอ้ยบุรมายามคืนนี้นี่ หอยมันนี่ โอ้ นี่นี่ โอ้เสียดายดิ โอ้ย หลุดไปตัวหนึ่งทุกคนเลย มันเป็นน้ำมือตั้งกล้องนะบ่หอมสิหอนวันศิลมันนี่กับวันศิลเลยเด้ ว่านนี่ตั้งกล้องวัน ว่านนี่วันจันทร์ สงสัยเป็นน้ำวันศิลนี่แหละ มันจึงบ่ถือ <laughs> หลังบ่อนเก่าฮะ ถืออีบ่ เอ้า ถอนอีกเลย โอ้ตัวนี้หอยใหญ่ตัวนี้ ถอนไปใส่เนาะ ว้าทุ โอ้อีลากอีเรือเลย อ้าวเบ็ดหาย เบ็ดอยู่ทางใดบัดนี้ อ้าว อ๋อตัวหอยมันกินโห แต่เบ็ดบ่เห็น มันแก่ไปทางไหนวะ เบ็ดเสียบลงเมืองเหลึกทุกคน บ่เห็น เดี๋ยวหาเบ็ดก่อน โอ้ มันมาอยู่นี่ทุกคนเบ็ดมันแก่เข้ามาพี่เลย มันถึกหรือหลุดเลยนี่ โอ้ยัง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  โอ้ได้แล้วได้แล้ว นี่ โอ้มันแก่เข้ามาพี่เหยียบมันเลิกหนึ่งนี่ เดี๋ยวเอาก่อน มันแก่เข้าได้นี่ โอ้ หมานเฮ้ยตัวนี้ โอ้ มันแก่เข้ามาโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กบใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ได้ทุกคน บ่อยากออกมันดึงบ่อยากออก นี่ นี่ตัวใหญ่เลย กบห้วย หมานหมานหมาน นี่ได้ตัวหนึ่งละ เฮ้ยโอ้มันนะกบยามนี่ เดี๋ยวเอากัน นี่แหละมือนะเอามาหาใส่เบ็ดนะเห็นเต้นกันเทิงพูดละ ถือบ่ตัวนี้ บ่ถือตัวนี้ โอ้ยขี่กระเดือนตายทุกคนเอ้ยขี่กระเดือนตายมันบ่กิน เดี๋ยวไปรุ่นแถวป่านะทุกคน ถ้าขี่กระเดือนเท่าดีนี่น่าจะได้หลายโตอยู่ได้ ขึ้นมาแถวเทิงเนี่ยบ่ถอนเลย รูดหรือร้อนหมอนี่ ร้อนหมอนี่ร้อน เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปแถวนะเดี๋ยวพังนี่บัดนี้ มือแนวเห็นกบพังนั่นแหละหลายโตอยู่ได้ หักบ่ถึก กูมาได้หลายหลังเลย เฮาใส่เบ็ดให้มันเต้นขึ้นหันมันปบเฮา แดดแห้งมีลมอีกมันอีกอะ โอ้บ่มีบอยู่เลย เมื่อไหร่ก็ขึ้นได้นี่อีกนี่ หักหลอนได้แหละ หลอนบ่ โอ้บ่หลอนทุกคนมาดิขี้กระเดือมันเน่าขี้กระเดือมันได้สามสี่ห้าโมง หลังสุดท้ายแล้วบัดนี้ โอ้ปลาบอนอยู่ได้ โอ้ ตัวนี้บ่กินทุกคน ยังบ่ร้อนสงสัยมันบ่ขึ้นนี่นี่ นี่ขี้กระเดือนเท้าดูดาวดูดาวอยู่ ยังมันกบบ่ได้ขึ้นนี่นี่ ได้ตัวหนึ่งทุกคน
ไอ้ลิงคุด
หลังหนึ่งมันทอนไป เดี๋ยวเสียไปเอาผัก ขี้ขมไปอัน ลวกกินกับแจ่วกบเนาะ ไปกับหลานๆนี่แหละไป
มีคน
ใบผักขี้ขมเนี่ยมันจะใหญ่ๆเนาะเด็
โคตรไหน
อันนี้ใบอันผักขี้ส้มอันนี้
จับผม
ใหญ่ๆน้อยๆช่วยใบผักขี้ส้มนะเด็ มันต่างกันหน่อยหนึ่งทุกคน
ทำไม
ลายขนาด เขียวอยู่ โอ้ กำลังเกิดพวงงามเลย
สวยงามเลย
โอ้
ตัวไว้ละบอกเองต้องตัวน้อย อืมจากประตูละบอกเอง
จะเก็บหญ้ามาให้ข่อยกินเด้อนางไม้
เออ
<laughs>
อืม
อ๋อตัวตัวนี้แหงงาม โอ้ผักขี้ขมทุกคน ตัวนี้แหงงามเลย บอนมันยังสุ่มอยู่ ใบมันใหญ่อะไรเด้
บอกเพลงเลย เธอเก็บสวยงาม มาก
อืม ได้ลายแล้ว
นี่นี่
ลวกผักขี้ขมก่อนทุกคน มันนี่เฮากลับมานาน น้องตบแค่คือเก่าเลยทุกคนโอ้ย <laughs> มาไถนาคือเก่าพอดีกบมันเฮากลับมาเห็ดกินเพลนเลย ตอนนี้ก็สามโมงละเขา เขาเพลนเฮาน่าจะเป็นตอนสามโมงนี่แหละ กินข้าวเพลนเลย โอ้ ลืมซื้อผักหอมมาทุกคนเลย คิดว่าลืมหยังลืมหยัง แจ่วกบบ่มีผักหอมหรือบัดนี้ โอ้ย ตุ๊มันอะไรทุกคนเลย ดูน้ำมันมันนะพง ใส่ผงชูรสก่อน อ่ะสุกเลยได้ทุกคนบัดนี้ มามาทุกคน เดี๋ยว มันคักอะไรพวก อันนี้ลวกผักขี้คมเฮาแล้วก็ ไข่ห่านเฮาต้มเช้านี่ มาทุกคน อันมีผักหอมใส่ในแห้งคักกว่านี้ ใส่โคกเลยนะ ลืมแล้ว ลืมแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทานแล้ว นะ เอากินข้าวนำกัน วันนี้ก็ได้แจ่วกบแล้วก็ลวกผักขมแล้วก็ต้มไข่อ่ะ แต่ได้ข้าวได้น้ำเด้ใส่ไห่ใส่หน้าก็ได้ เอามาทุกคนบัดนี้ มันคักเลย สดเลย อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยทุกคน <coughs> บัดนี้ก็สิได้เตรียมตัวเมื่อหน้าพุ่นแหละ หน้าห้วยพุ่นเนาะเพราะว่าเรามาไถนานี่อีกเด้มื้อนี้ก็มาคนเดียวมื้อนี้ กินข้าวใกล้เวลาเลยจะเจ็บกระเพาะหน่อยหนึ่งทุกคนบ่ตรงเวลานะ ก็มันคักอะไรทุกคนเลยว่าถ้าสิที่ตัวหนึ่งมันหลุดไปก่อนนะแสดงคัก เอ้าไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะบ๊ายบาย และ คอยเป็นกำลังใจให้แหละบ๊ายบาย <laughs>